สวนสั้นไ้แล้วก่อพอไบอกป้าก็สามสิบโอ้คับกินนั่นเนาะกตเป็นสีเขียวคืออะไรทุบวันน้ำย้ายแยกมาแป็มาน้ำเมาสีฟู่องกับสีไปงานเตนเอาเชียงออกไมเชียงไปยะนี่งานหลายอยู่รันี้จะ ไปบ้านหัวหน้าไทยแต่ว่าบ้านหัวหน้าไทยคือได้รันอยู่แล้เขาได้กลองนีาได้ําน่ล่ะเขา้องหัวหน้าไทยะําหยังอันท้าลเสียงโทนกันจะมีนนนี้ยังยเ็นนเขาเอเพยนอยู่แซมเพ่นหน้าก็มีเด้เข้าวัาน่ะอันเห็นดอกนึงโพดเห็นแล้วโพด ทางใต้เห็นเหรอเห็นหน้าขาวรรษาแด่นแบบนี้รวมห่นเห็นหน้าข่าววัตสาด้วยกันสีมมนทั้งไทยเลยทีเดั้งต่งงันถึงกับเต่งอ๋อโอ้มีแซอนไปเ่านั้นแล้วยูต่ำคุณใช่เพมาเวาน้ำใช้รเท้าแล้วก็ไปแล้วกับไปเนมะหนึงเขาก็เ่นเนียลูกหนึ่งเรียกซูมอะไพี่น้องกัลสีไร้อะรั่นหำเล่นสุดๆที่ตํำคุเทีน ้าเหนเอาสั่งเอาคาดมาให้นี่ต้องไปในเซ้าจะเฮ้ยนี่เหรเน้อเพิ่นว่าตายก่อนปูก่อนย่าหน่อยเพิ่นเนาะอืปู่ย่าก็ยังเนาะก็มีให้สวนว่ามันสิตายตะคนกระดูกลยังบ่ตายเออมีสวนเนาะมันคนมีโรคกับคนบ่มีโรคมันต่างกันเด้อจังว่เนาะ ผู้พ่มีโรดูได้ดูได้้วยวันนี้แต่ผู้พม่เกิดมีโร่กับบ้านโริ่งกินเรากินเราเนะจนลิไปไว้เมื่อกี้ว่าแล้วไว้นไว้ลราได้เที่ยวหาหมอเที่ยวหาหมอีได้ไปหงเป็ูเป็นมะเร็งอีต้องมาเลยนเ้มาเล้